สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง parisara vlog ค่ะ วันนี้จะมารีวิวเม้าส์มอยมินิซีรีส์จีนใหม่ล่าสุดค่ะ เป็นแนวย้อนยุคนะคะ ชื่อเรื่องชื่อว่าลิขิตชั่วนิรันดร์หรือชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Part for ever แนวเรื่องนี้ค่ะจะเป็นแนวแบบว่าพระเอกดุดันกราวใจ มีความคับแค้นคับข้องใจกับตระกูลของนางเอกที่เป็นท่านเจ้าเมืองเนาะ คือพ่อของนางเอกเนี่ยเป็นท่านเจ้าเมืองค่ะ ทีเนี้ยพระเอกก็เปิดฉากมาเลยว่าพระเอกเนี่ยบุกลุยนะตะลุยเข้ามา ในจวนของท่านเจ้าเมืองนี่แหละ แล้วก็มาฆ่าล้างบางทุกคนไปเลยค่ะในจวน ยกเว้นนางเอก คือพระเอกเนี่ยที่ยกเว้นนางเอกไว้ไม่ใช่ว่าสงสารสิ่งใดนะคะ แต่จะให้นางเอกอะมาแต่งงานกับตัวเอง คือตัวพระเอกเองถ้าได้แต่งงานกับลูกสาวท่านเจ้าเมือง ตัวพระเอกก็จะได้ขึ้นครองเป็นท่านเจ้าเมืองโดยปริยาย ทีเนี้ยเงื่อนไขของเรื่องเนี้ยมันก็คือว่าพระเอกอะขับข้องใจแค้นใจในตระกูลของนางเอกนะ แต่จะฆ่านางเอกก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าจะต้องแต่งงานกันก่อน ต้องทำให้นางเอกมาเป็นฮูหยินของเขาก่อน แล้วเขาถึงจะมีตำแหน่งเป็นท่านเจ้าเมือง พอพระเอกมีตำแหน่งเป็นท่านเจ้าเมืองแล้วเนี่ย พระเอกก็ตั้งใจไว้ว่าจะกดขี่ข่มเหงนางเอกอะไรก็ว่าไป เพราะว่าแค้นใจในตระกูลของนางเอกมาก คนดูอย่างเราที่ดูใน EP 2 3 4 อะไรประมาณเนี้ย เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเรื่องราวความแค้นใจนั้นคืออะไรหรออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเรารับรู้ได้นั่นแหละว่าพระเอกเองอ่ะเขามีความคับข้องใจอย่างมากนะ แล้วเขาก็สั่งสมพละกำลังเนี่ยเพื่อที่จะมาแก้แค้นตระกูลของนางเอกให้ได้ค่ะ จุดประเด็นของมินิซีรีส์เรื่องเนี้ยมันก็เป็นแนวแบบว่าพระเอกกราวใจใช่ไหมบังคับนางเอกมาแต่งงานด้วย ตอนแรกเนี่ยนางเอกที่ถูกจับตัวมานะเพื่อที่จะต้องมาบังคับมาแต่งงานกับพระเอกอะไรก็ว่าไป ตอนแรกนางเอกก็คือขัดขืนค่ะไม่ยอมไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ย ไปไปมาๆนางเอกก็คือคิดได้ว่าฉันจะต้องใช้ไม้อ่อนนะอะยอมทำดีกับพระเอกก็ได้เพื่อจะสืบหาความจริงหรือว่าแบบอยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คือตอนนั้นนางเอกเองก็คือยังปะติดปะต่อเรื่องไม่ได้เลยนะคะว่าทำไมอยู่ๆดีๆแล้วอ่ะพระเอกอ่ะถึงบุกเข้ามาในจวนที่ว่าการเมืองอะไรอย่างเงี้ยที่พ่อนางเอกอยู่ใช่ปะทำไมพระเอกบุกเข้ามาแล้วก็มาฆ่าพ่อนางเอกด้วยนะ นางเอกก็คือยังจับต้นชนปลายไม่ถูกนั่นแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น รู้แต่ว่าพระเอกมาด้วยความแบบคับข้องใจอัดอั้นอยากจะแก้แค้นเหลือเกิน ส่วนคนดูอย่างเราก็คือแบบอู้พระเอกหล่อจังเลย มีวรยุทธ์เก่งด้วย โอ้ยกราวใจสุด เอาเป็นว่า EP แรกๆอะค่ะ ก็คือพยายามจะโปรโมทพระเอกเต็มที่ว่าเป็นพระเอกที่แบบหล่อเท่เก่ง แล้วก็วรยุทธ์สูงส่ง มีอำนาจควบคุมนู่นนี่นั่นบังคับขืนใจนางเอก ต่อมานางเอกใช่ไหมคะ ก็แบบว่าขัดขืนยังไงอะตัวเองก็แพ้อยู่ดี คือแพ้ด้วยแบบว่าเลี้ยวแรงหรืออะไรก็ตามแต่นะ นางเอกก็เลยแบบใช้วิธีใหม่ ถ้าอย่างนั้นนะก็เป็นใช้ไม้อ่อนก็แล้วกัน เราก็ไม่ไปขัดขืนพระเอกแหละ แต่จะยอมทำเป็นว่ายอมจำนน ทีเนี้ยพระเอกกับนางเอกอะค่ะ ก็คือได้ผ่านเรื่องราวนู่นนี่นั่น ที่ต่างคนก็ต่างดูเชิงกันหวาดระแวงกัน ส่วนนางเอกก็พยายามจะทำตัวอ่อนหวานอะไรแบบเนี้ยเนาะจนกระทั่งไปเจอเรื่องราวเนี่ยแหละที่มันพิสูจน์อะค่ะว่าเฮ้ยนางเอกบางทีเขาก็เป็นคนดีเหมือนกันนะ พระเอกก็เริ่มมองนางเอกใหม่ละ ส่วนนางเอกเนี่ยก็เริ่มมองพระเอกใหม่เหมือนกันค่ะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้แบบกล้าวร้าวอะไรถึงขนาดนั้นนะ หรือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรือเปล่าที่ทำให้พระเอกอะถึงมีอาการดุดันก้าวร้าวและบางทีก็ดูรู้สึกเหมือนมีแบบประสาทหลอนอะไรอย่างนั้นน่ะ สองคนนี้นะคะ ระหว่างพระนางเนาะแทนที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ในด้านความรักกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ปรากฏว่ามันก็ต้องถูกชะงักงันลงไปค่ะ เพราะในซีรีส์เนี่ยก็จะเปิดตัวละครออกมาให้เราเห็นนั่นแหละว่า อ้าว พระเอกอะที่จริงอะเขามีผู้หญิงที่เขาแคร์อยู่นะ ที่เขาแบบใส่ใจแล้วก็ดูแลอยู่เนาะ ส่วนตัวนางเอกเองอะเขาก็มีคู่มั่นคู่หมายอยู่แล้วนะคะ คู่มั่นของนางเอกเนี่ยก็คือแบบหล่อเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูแบบจิตใจดีอย่างเงี้ย คือมาคอยดูแลนางเอก นางเอกกับคู่มั่นของนางอ่ะก็คือเข้ากันได้ดีนั่นแหละค่ะ ทีเนี้ยคนดูอย่างเราก็เลยแบบเอาละสิ แล้วความรักของพระเอกกับนางเอกอ่ะจะไปลงเอยกันได้ยังไงล่ะทีเนี้ย คนดูอย่างเราก็ต้องไปรอรุ้นกันนะคะ อันนี้เป็นการรีวิวเนาะ ถ้าใครอยากดูซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่ Youku ค่ะ มีทั้งหมด 28 ตอน แต่ละตอนก็มีความยาวแค่ประมาณ 10 นาทีกว่าๆนะคะ ตัวทรายเองเนี่ยดูแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากดูต่อไปจังเลยว่าพระเอกกับนางเอกอ่ะจะไปสารภาพรักกันจะยอมรับซึ่งกันและกันน่ะแบบไหน ต่อไปจะเป็นโซนสปอยแล้วนะคะ คือเรื่องเนี้ยค่ะ มันมีตัวละครที่แบบ หน้าหมั่นไส้มากเป็นตัวร้ายที่ทำหน้าตาแบบใสซื่อ ตัวร้ายคนนั้นคือใครคะทุกคนทายออกไหม ก็คือผู้หญิงที่พระเอกอ่ะเขาแบบดูแลคอยเป็นห่วงเป็นใยอยู่นั่นแหละยายผู้หญิงคนนั้นนั่นแหละค่ะ ก็คือตัวร้ายของเรื่อง ระหว่างที่ดูซีรีส์เรื่องนี้นะ เราก็อยากให้พระเอกเนี่ยรู้สักทีฉลาดสักทีสิคะว่าเยเนี่ยมันเป็นตัวร้ายของเรื่อง ก็มาลุ้นๆนะคะว่า EP ไหนกันละนะที่พระเอกจะรู้สักทีว่าเยเนี่ยคือตัวร้ายของเรื่องเราจะจัดการเยนี่ยังไงดี อันนี้คือแบบว่าความหมั่นไส้ส่วนตัวล้วนๆค่ะ ตอนนี้คือดูมาถึง EP ที่ 12 แล้วนะ ก็ยังไม่รู้หรอกค่ะว่าใครกันนะที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังไอ้เรื่องราวที่ทำให้พระเอกเขาคับแค้นใจเนี่ยเนาะ แต่ที่รู้ๆได้เนี่ยก็คือไม่น่าจะใช่พ่อของนางเอกหรอก มันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ต้องเข้าใจอะไรผิดกันบางอย่างแน่ๆ เพราะฉะนั้นแล้วพระเอกอาจจะแก้แค้นผิดคนก็ได้นะคะ ยังไงเราก็ชวนกันไปดูเรื่องนี้เนาะ มาเม้าท์มอยสนุกๆไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ